ริมแม่น้ำเจ้าพระยา กรุงเทพ ฝั่งธนบุรี ยังมีวัดสวยงามอีกแห่งหนึ่งนะครับ เราจะชวนทุกคนมาเที่ยวชม ซึ่งจะพลาดไม่ได้เลยครับ และวัดนั้นก็คือวัดระฆังโฆสิตาราม วรมหาวิหาร วัดสวยเก่าแก่นั่นเองนะครับ อีกทั้งคนไทยเรายังมีความเชื่อที่ว่าการมาไหว้พระที่วัดระฆังแล้วเนี่ย จะทำให้มี คนนิยมชมชื่น มีชื่อเสียงโด่งดังตลอดปีตลอดไปอีกด้วยนะครับ เมื่อกล่าวถึงวัดระฆังแห่งนี้นะครับ ก็ต้องให้นึกถึงสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีเลยนะครับ พระมหาเถระรูปสำคัญที่ได้รับความเคารพนับถืออย่างมากในประเทศไทยนะครับ ซึ่งท่านเคยดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตาราม ในสมัยรัชกาลที่สี่ถึงรัชกาลที่ห้านะครับ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
วัดระฆังโฆสิตาราม วรมหาวิหารแห่งนี้นะครับ มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ เดิมใช้ชื่อว่าวัดบางหว้าใหญ่ และต่อมาสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทรงยกให้เป็นพระอารามหลวง และเมื่อมีการขุดค้นพบระฆังโบราณในเขตวัด ในรัชสมัยของรัชกาลที่หนึ่ง จึงถูกเรียกว่าวัดระฆัง ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับ อีกทั้งยังเป็นที่ประทับของสมเด็จพระสังฆราช ในสมัยรัตนโกสินทร์ และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เป็นที่ประชุมสังคายนาพระไตรปิฎก ซึ่งอัญเชิญมาจากนครศรีธรรมราชขึ้นที่วัดนี้อีกด้วยครับ ภายในพระอุโบสถที่สวยสดงดงามนะครับ เป็นทรงแบบรัชกาลที่หนึ่ง ประดิษฐาน พระประธานหลวงพ่อยิ้มรับฟ้าเป็นพระประธานนะครับ โดยเป็นพระพุทธรูปเนื้อทองสำริดปางสมาธิ และด้านข้างของพระอุโบสถนะครับ ก็ประดิษฐานพระพุทธรูปพระศรีอริยเมตไตร ซึ่งสวยสดงดงามอีกหนึ่งองค์นะครับ ด้านข้างของพระอุโบสถหลังใหม่นะครับ ก็จะมีพระอุโบสถหลังเก่าด้วยนะครับ ซึ่งเป็น ประติมากรรมที่สวยงามมาก ภายในก็มีพระพุทธรูป ซึ่งเป็นพระประธานของอุโบสถหลังเก่าดั้งเดิมนะครับ พร้อมอัครสาวกครับ
มาจากไหนล่ะ
มาจากบางขุนเทียนครับ ถัดจากอุโบสถหลังเก่ามาไม่ไกลนะครับ ก็จะเป็นหอพระไตรปิฎก ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมที่สวยงาม เคยเป็นพระตำหนักและหอประทับนั่งของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่งนะครับ ขณะทรงรับราชการในสมัยกรุงธนบุรี และโปรดเกล้าให้รื้อมาสร้างและก็ถวายวัด เมื่อเสด็จขึ้นครองราชสมบัติแล้ว ภายในมีตู้พระไตรปิฎกขนาดใหญ่นะครับ เขียนด้วยลายรดน้ำสองตู้ ประดิษฐานไว้ในหอด้านเหนือหนึ่งตู้ และหอด้านใต้อีกหนึ่งตู้นะครับ และนี่ก็คือหอระฆังห้าใบนะครับ ระฆังทั้งห้าใบเนี่ยถือเป็นสัญลักษณ์ของวัดระฆังโฆสิตารามนี่เลยครับ ต้องมีระฆังห้าใบนะครับ ปูชนียสถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของวัดระฆังโฆสิตารามแห่งนี้ก็คือพระปางวัดระฆังนี่เองครับ ที่ได้รับยกย่องว่าเป็นพระปางที่ทำถูกแบบแผนที่สุดในประเทศไทยนะครับ สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง โดยทรงมีพระราชศรัทธาสร้างพระปาง พระราชทานร่วมกุศลกับสมเด็จพระพี่นางเธอพระองค์ใหญ่ คือสมเด็จเจ้าฟ้าหญิงกรมเทพสุดาวดี โดยเป็นพระปางแบบสถาปัตยกรรมรัตนโกสินทร์ยุคต้นที่งดงามมากๆเลยครับ จนยึดถือเป็นแบบฉบับของพระปางที่สร้างในยุคต่อมานั่นเองครับ และนี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบรอบๆของวัดระฆังโฆสิตารามนะครับ ใกล้กันในบริเวณวัดนี่ก็จะมีโรงเรียนสตรีวัดระฆัง เป็นโรงเรียนสตรีล้วนนะครับ ก่อนเดินทางกลับนะครับ เราก็ได้แวะขึ้นไปชมพระตำหนักแดงกันนะครับ เป็นเรือนไม้ฝาประกล กรมพระราชวังบวรสถานพิมุข เจ้าฟ้ากรมหลวงอนุรักษ์เทเวศ พระนามเดิมว่าทองอิน เป็นพระราชโอรสในสมเด็จเจ้าฟ้าหญิง กรมพระยาเทพสุดาวดี ทรงสร้างถวายวัดระฆังโฆสิตาราม เพื่อเป็นกุฏิสงฆ์ ปัจจุบันอยู่ภายในบริเวณคณะสงฆ์ เชื่อกันว่าเป็นตำหนัก สำหรับทรงกรรมฐานขององค์สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีหรือองค์พระเจ้าตากสิน สันนิษฐานจากพระดำรัสของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ซึ่งได้ตรัสกับองค์สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์เมื่อเสด็จมาทอดพระเนตรกุฏิแห่งนี้ครับ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ